สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรยาเจริญทานัง ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอมค่ะ อยู่อนุบาล2/1ค่ะ โรงเรียนมาลาสวรรค์พิทยา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องมดน้อยรวมพลัง ขอเชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซง มีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวขนข้าวของกันไป ขนมชิ้นใหญ่ขนไปไว้ใน ลัง ANT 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 นั้นแปลว่ามด ANT Ant มดเดินแถวแนวยาว ANT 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 นั้นแปลว่ามด ANT Ant มดเดินแถวแนวยาว พวกเรามาขนไข่กันเถอะ เร็ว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 เสียงตะโกนดังลั่นดังมาจากเจ้าจิ๋ว มดงานแห่งรังมดนี้ อยู่ใต้ขอนไม้ใหญ่ กลางป่าลึก นายรู้ไหม วันนี้ดินชื้นมากเลยนะ เจ้าจี๊ดหันไปบอกเพื่อนข้างๆ เอ๊ะ ฝนกำลังจะตก เจ้าจ้อยรู้ดีว่า ถ้าอยู่ๆความชื้นในดินเพิ่มขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เจ้าจ้อยโบกหนวดเล็กๆไปมาอย่างตื่นเต้น พวกมดช่วยกันขนไข่ขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหลบหนีน้ำท่วมอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่มีใครเกี่ยงงานเลย เร็วพวกเรามาช่วยกันขนไข่เร็วเข้า น้ำจะท่วมแล้ว เร็ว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 น้ำท่วมแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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  มดงานทุกตัวมีไข่สีขาวอยู่บนหลังตัวละฟองแล้วเดินเรียงกันเป็นแถวอย่างมุ่งมั่น ไม่นานพายุก็พัดพาใบไม้ในป่าและฝุ่นดินปลิวฟุ้งไปทั่ว พายุแรงมาก ฟิวฟิวฟิวเหมือนต้นไม้ในป่าจะถูกลมกระชากขึ้นจากพื้นดิน โอ้ยเจ๊แล้วเจ๊แล้วเจ้าจ้อยซึ่งแบกไข่อยู่บนหลังพยายามเดินไปข้างหน้าอย่างยากลำบากขาผอมๆของมันสั่นผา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 แล้วทันใดนั้นเจ้าจ้อยกับไข่บนหลัง ก็ถูกลมพายุพัดกระเด็นตกลงไปในลำธารใกล้ๆ จากนั้นฝนเม็ดโตก็ตกลงมา สู้ซ่าสู้ซ่า ไม่นานดินก็ฉ่ำน้ำ จากนั้นน้ำก็เริ่มเอ่อท่วมขอนไม้ใหญ่ ทุกตัวขนไข่ฟองสุดท้ายออกมาได้ทัน เจ้าจิ๋วทำปากขมุบขมิบแล้วนับไข่ที่ผู้มดเอาไปไว้ใต้ซอกหิน one two three four เอ๊ะ ขาดไปฟองหนึ่ง เจ้าจิ๋วทำตาเหลือก พอผู้งานนึกขึ้นได้ก็บอกว่าเจ้าจ้อยหายตัวไป ผู้มดงานไม่รอช้า กูกันฝ่าสายฝนเอาไปตามหาเพื่อนร่วมรัง เพียงครู่เดียวผู้งานก็พบว่าเจ้าจ้อยกำลังลอยคออยู่ในน้ำ พยายามรักษาไข่ไว้บนหลังอย่างเต็มที่ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้งานช่วยกันลากใบไม้ใบใหญ่หย่อนลงไปในลำธารเพื่อให้เจ้าจ้อยอาศัยเกาะขึ้นฝั่ง อึบอึบอึบเย่เจ้าจ้อยปลอดภัยแล้ว ไม่นานฝนเม็ดโตก็ขาดเม็ด แดดสีทองส่องผ่านใยแมงมุม ที่มีน้ำฝนเกาะแพรวพราวราวกับม่านที่ประดับด้วยเพชรพลอย ฝูงมดเห็นรังอลเวงปลอดภัยทุกตัว มันรักษาไข่ไว้ด้วยความรักความสามัคคีกัน ตอนนี้พวกมันกำลังจับคู่เต้นรำอย่างร่าเริง อยู่ใต้ขอนไม้ใหญ่กลางป่าลึกอย่างมีความสุข มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซง มีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวขนข้าวของกันไป ขนมชิ้นใหญ่ขนไปไว้ในรัง ANTN Ant นั้นแปลว่ามด ANTN มดเดินแถวแนวยาว ANTN Ant นั้นแปลว่ามด ANTN มดเดินแถวแนวยาว นิทานนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องรักและสามัคคีกันนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ